เอาล่ะครับประการแรกเลยผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผองเพื่อน เอฟ ซี น้องแมงมุมนับแสนนับ ที่กำลังดูผมอยู่ในจินตนาการด้วยนะครับ สปอยแล้วไงใจเหรอคะ <laughs> ครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงนิยายแมงมุมแล้วไงข้องใจเหรอคะเล่มสิบห้านะครับที่เพิ่งจะออกเมื่อไม่นานมานี้เองซึ่งถ้าคุณผู้ชมผู้ฟังที่ติดตามช่องแอดตลอดเวลากันมาอย่างยาวนานเนี่ยนะครับก็จะทราบดีนะฮะว่าเออในคลิปเนี่ยแอดได้นำเสนอที่มาที่ไปแล้วก็การมาของเล่มสิบห้า สิบหกไปได้สักระยะนึงแล้วสำหรับวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าตัวเล่มสิบห้านี่ออกมาต้องบอกเลยว่าตัวปกเนี่ยมีความเรียบง่ายแล้วก็งดงามเช่นเคยนะครับทว่าตัวปกที่ออกมาใหม่ในเล่มสิบห้ามันได้เปิดเผยเรื่องราวบางอย่างเอาไว้ซึ่งก็แน่นอนนะครับคำโปรยหลังเล่มที่ขึ้นให้อ่านตอนเปิดตัวเล่มสิบห้าก็ชัดเจนเลยครับว่าเป็นเนื้อเรื่องต่อจากจอมันอาริเอลตี้น้องแมงมุมกวาดล้างเอลไปได้เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมในเล่มสิบสี่เนี่ยถึงมีการปูทางให้กิลเลีย และก็ขยายปมเบื้องลึกเบื้องหลังความเป็นมาที่มาที่ไปของเทพเจ้ามังกรกิลเลียไว้เยอะขนาดนี้โอ้โหแฟนคลับน้องแมงมุมที่ได้เห็นปกเล่มสิบห้านี่เฮเลยฮะก็เพราะว่า เอฟ ซี ที่ได้อ่าน light novel ไปแล้วเนี่ยพอเห็นปกเนี่ยก็จะเข้าใจได้ทันทีเลยว่าเฮ้ยนี่มันสงครามระหว่างน้องแมงมุมชิโร่สู้กับเทพเจ้ามังกรกิลเลียแน่นอนและก็ไอความที่ไอผู้กล้าชุนเนี่ยถือดาบผู้กล้า one hit kill อยู่ในมือมาขึ้นปกได้แบบนี้มันก็ส่อเค้าเป็นลางแล้วฮะเพราะว่ามีเสียงลือกันหนาหูเลยฮะในกลุ่มต่างๆทั้งในด้อมไทยและด้อมต่างประเทศนะว่าเอ่อน้องยักษ์เนี่ยตายด้วยเหตุผลบางประการนะครับมันเลยทำให้แม้แต่น้องแมงมุมที่แฮ็กระบบแล้วเนี่ยใน web novel นะครับก็ยังไม่สามารถชุบชีวิตน้องยักษ์ได้เลยฮะก็เนื่องจากจิตวิญญาณของน้องเนี่ยมันมาถึงขีดจำกัดแล้วฮะแล้วมันก็แตกดับไปเองเป็นผลมาจากการใช้ skill มากมายนะครับในการเอาตัวรอดวิกฤตบางอย่างซึ่งจากข้อมูลเนี่ยเท่าที่ผมหามานะครับหลังจากเจ้าชุนตื่นได้ skill ต้องห้ามเลเวลสิบเพราะว่ามันเนี่ยฆ่าคนแล้วก็ใช้เมตตาชุบชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนมาถึงชุบชีวิตลูกครึ่งเอลแอนนาเนี่ยตอนจบในซีซั่นหนึ่งเจ้าชุนมันก็จะปวดหัวไปเองเพื่อนๆก็งงกันเป็นไก่ตาแตกเลยนะครับตีผู้กล้าที่เจ้าชุนเนี่ยมันเข้าใจปัญหาของโลกเข้าใจปมความขัดแย้งทุกอย่างแล้วเนี่ยว่ามันเป็นยังไงโลกกำลังจะล่มสลายพลังงานใกล้จะหมดมันก็ดันไปจับมือกับเทพเจ้ามังกรกิลเลียฮะนั่นเลยส่งผลให้ซาซาจิมะเคียวยะน้องยักษ์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของมันในชาติที่แล้วเนี่ยต้องสู้รบปรบมือกับผู้กล้าชุน บนความช่วยเหลือของกิลเลีย ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่ากิลเลียเองเนี่ยก็แอบมาสิงอยู่ในกองพันที่เก้าของกองทัพปีศาจจอมมารอาริเอลเหมือนกัน เป็นแม่ทัพแต่ในนามนะครับ ก็เพราะไอ้กองพันเก้าเนี่ยไม่มีภารกิจใดๆทั้งสิ้นครับ และทั้งหน่วยเนี่ยก็จะมีแต่เด็กกับมังกรที่มี skill ชั้นสูง จนสามารถจำแลงอวตารร่างมาเป็นมนุษย์ได้ คนในเผ่าปีศาจเนี่ยก็เลยไม่รู้เลยฮะว่าไอ้กองพันเก้าเนี่ยจริงๆเป็นมังกรทั้งทั้งแก๊งเลยนะ จุดนี้เองครับมันเลยทำให้ เอฟ ซี น้องแมงมุมด้อมต่างประเทศเนี่ยพากันมโนไปนะครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยหรือเปล่าเนี่ยที่ชุนสู้กับน้องยักษ์โดยได้ buff อะไรบางอย่างนะครับทำให้เจ้าชุนเนี่ยใช้มานาได้ไม่มีวันหมด พอมานาไม่มีวันหมดปั๊บเนี่ยมังกรในกองพันเก้าทั้งฝูงเลยนะครับมันสามารถตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิดตายฟื้นตายฟื้นชุบวนมาสู้อยู่อย่างนั้นนะครับแต่ทว่าในเล่มที่สิบห้าเนื้อหาเนี่ยยังจะเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่าเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่เนี่ยก็ต้องมาติดตามกันนะครับเพราะว่าเออมีตัวละครที่โดดเด่นขึ้นมาอย่างโซเฟีย ที่ถูกชูซะเด่นไม่แพ้น้องยักษ์เลยนะครับแล้วก็มีหลายซีนที่ออกมาคู่กันด้วยซึ่งฝั่งคนที่อ่าน web novel มาเนี่ยก็บอกว่าโซเฟียไม่ได้เด่นขนาดนั้นแล้วก็เป็นตัวประกอบเพียงแต่มันฮามากเท่านั้นเองนะครับส่วนในฝั่งผู้กล้าเนี่ยก็จะมีน้องเฟย์ครับจากเด็กปัตตภีที่วิวัฒนาการมาเป็นมังกรแสงตัวละครเฟย์เองเนี่ยก็โด่งดังแล้วก็ไม่ได้มีใน web novel เช่นกันก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำใหม่ของฝั่งมังกรหรือเปล่าสืบเนื่องไปจนถึงความขัดแย้งระหว่างกิลเลียกับน้องแมงมุมครับที่ตัวน้องแมงมุมเนี่ยทุกครั้งที่วางแผนกับอาริเอลก็จะไต่ตองถึงเรื่องนี้เอาไว้พอสมควรแล้วนะครับคือตัวน้องเนี่ยรู้ว่าแผนการในการกอบกู้โลกใบนี้เนี่ยรวมไปถึงขั้นตอนการดำเนินงานการกอบกู้ที่จะเอื้อประโยชน์ให้อาริเอลที่หมายจะปลดปล่อยเทพธิดาซาริเอลออกมาจากการถูกพันธนาการไว้โดยระบบเนี่ยปลายทางของมันจะต้องขัดแย้งกับกิลเลียที่รักโลกใบนี้รักมวลมนุษยชาติแล้วก็ไม่อยากจะทำให้เกิดการนองเลือดแน่นอนซึ่งความแตกต่างระหว่างมุมมองแนวคิดที่จะกอบกู้โลกเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะก็เรียกได้ว่าต่างกันฟ้ากับเหวเลยทีเดียวทางฝั่งกิลเลียเองก็เลือกที่จะทิ้งบางสิ่งบางอย่างเพื่อช่วยคนทั้งหมดขณะที่ฝั่งจอมาและน้องแมงมุมนั้นไม่สนวิธีการใดๆทั้งสิ้นเลือกที่จะทิ้งทั้งหมดเพื่อช่วยคนคนหนึ่งนั่นมันเลยทำให้เราได้รู้ว่าต่อให้กำจัดเอลสิ้นซากไปแล้วบอสใหญ่ของเรื่องจริงๆนะครับมันก็โผล่มาแบบที่เราคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวซึ่งในเล่มสิบห้านี้เราจะเห็นพลังของกิลเลียแน่นอนนะครับเขตแดนเทพเจ้ามังกรเนี่ยมันจะเจ๋งแค่ไหนมันจะทำได้ขนาดเออกระชากคอน้องแมงมุมเนี่ยเข้าไปในมิติส่วนตัวแล้วก็ตบน้องแมงมุมอยู่ฝ่ายเดียวเลยอย่างใน web novel หรือเปล่านะครับจนทำให้น้องแมงมุมเนี่ยต้องเค้นเอาพลังลึกลับไพ่ตายไปสุดท้ายที่ปิดซ่อนมานานนะครับก็คือเรียกลูกๆของเธอมาทำบั๊กอีกแล้วนะฮะ <laughs> ใช้เวทมิติเอาลูกๆมากินอาณาเขตมังกรของกิลเลียนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังซึ่งเราก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าการต่อสู้ระดับเทพเจ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชิโร่หรือกิลเลียทั้งคู่ต่างใช้พลังงานที่ดึงมาจากโลกใบนี้ทั้งสิ้นเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนครับมันเร่งปฏิกิริยาทำให้พลังงาน เอ็ม เอ ที่ส่งผลต่อโลกแฟนตาซีแห่งนี้เนี่ยเสื่อมสลายอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ถ้าจะว่าปมความขัดแย้งของน้องยักษ์กับชุนกิลเลียกับน้องแมงมุมเนี่ยหนักแล้วนะครับเทพเจ้าดีนี่ยังเข้ามาป่วนอีกนะฮะในด้อมต่างประเทศที่พูดถึง web novel จุดนี้เนี่ยก็บอกว่าการตัดสินของเทพเจ้ามังกรกิลเลียกับชิโร่เนี่ยมันไม่สนุกพออ่ะดีเนี่ยก็เลยใช้พลังงานอันน้อยนิดที่หลงเหลือเจือจางอยู่ในโลกใบนี้เนี่ย up level skill ต้องห้ามให้คนทั้งโลกเลยอ่าคนทั้งโลกเนี่ยแม่งได้รับ skill ต้องห้ามเลเวลสิบอัพโหลดข้อมูลลงไปดิ้นพ่านแบบไอชุนกันแล้วต้องมาเลือกข้างครับว่าใครจะเห็นด้วยกับเทพองค์ใหม่อย่างน้องแมงมุมหรือจะเห็นด้วยกับการกอบกู้โลกของกิลเลียโอ้โหดีนี่แม่งแสบจริงๆนะฮะจุดนี้เนี่ยมันทำให้อุดมการณ์ของโพธิมัสที่แม้ตัวมันจะตายไปแล้วก็ดันสำเร็จขึ้นมาซะงั้นน่ะนะครับก็เนื่องจากมันมีฝั่งปีศาจถ้าใครได้อ่านเล่มสิบเอ็ด สิบสองมานี่ก็จะเข้าใจนะครับว่ามันมีฝั่งปีศาจที่กบฏอาริเอลอยู่เพราะไม่อยากก่อสงครามนี้ซึ่งก็แน่นอนนะครับขุนพลปีศาจที่เก่งๆเนี่ยได้ย้ายข้างเข้าไปอยู่ฝั่งมังกรและฝั่งผู้กล้าชุนอย่างไม่ต้องสงสัยซึ่งมันก็ทำให้จุดยืนของมนุษย์ชัดเจนขึ้นนะครับว่าเขาต้องการช่วยโลกด้วยการสังเวยบางสิ่งบางอย่างนั่นรวมไปถึงซาริเอลที่จอมมารอุตส่าห์ช่วยมาได้อย่างยากลำบากนะครับไอ้น้องแมงมุมเนี่ยเอาไปแคกระบบแงะเทพธิดาซาริเอลออกมาเลยกับถูกประกาศกร้าวว่าจะส่งซาริเอลเนี่ยเข้าไปสังเวยอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ระบบเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยทำงานได้ต่อไปในเรื่องราวในจุดนี้เนี่ยก็ต้องขอบอกเลยครับว่าเป็นการมโนของแอดล้วนๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็นข้อมูลที่เอ่อมี เอฟ ซี เนี่ยแย้งกันในช่องคอมเมนต์ของแอดนะว่าเอ่อเรื่องระหว่างน้องแมงมุมกับเทพเจ้ามังกรกิลเลียเนี่ยมันไม่ถูกนะครับก็คุยกันไปซึ่งก็ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าตัวแอดเองเนี่ยไม่ได้อ่าน web novel นะครับเพราะว่าเนื้อหาข้อมูลเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วมันจะมีการตบจากทีมของฝั่งอาจารย์ผู้เขียนเพื่อให้เนื้อหามันแน่นขึ้นสมเหตุสมผลขึ้นแล้วก็ปมมันจะปลายเปิดมากยิ่งขึ้นแต่อันนี้ก็รู้เอาไว้เป็นเกริ่นๆนะครับเพราะว่าข้อมูลฝั่ง web novel เนี่ยจะรู้ไว้ก็ไม่เสียหายก็รู้เอาไว้คุยกันพอหอมปากหอมคอนะครับก็สำหรับข้อมูลในส่วนต่างๆของ web novel ที่แอดได้เอามาเล่ามันผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าไม่ใช่คนอ่าน web novel ไงก็เรียกได้ว่าเอามาแบ่งปันกันสร้างความบันเทิงนะครับเป็นเพิ่มอรรถรสในการรับชมไปซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่าเนื้อหาเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนหมดเลยก็ได้กิลเลียอาจจะไม่แพ้แล้วก็ไม่สังเวยตัวเองก็ได้น้องยักษ์อาจจะไม่ตายก็ได้หรือน้องแมงมุมอาจจะชุบน้องยักษ์ขึ้นมาแล้วก็ประกาศตัวว่าเป็นพระเอกเลยก็ได้ <laughs> ยังไงก็ต้องรอติดตามเล่มสิบห้ากันเอานะครับส่วนสำหรับวันนี้ก็คงต้องทิ้งท้ายกันเอาไว้ที่ภาพเจตจำนงคู่ขนานของน้องแมงมุมนะครับว่าตัวอาจารย์เนี่ยกลับมาวาดเจตจำนงคู่ขนานพวกนี้อีกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าพวกนี้เนี่ยจะกลับมามีบทบาทอีกหรือเปล่าจะออกมาเป็นร่างจำแลงของน้องแมงมุมอีกทีนึงเลยไหมนะครับเพราะว่าตัวเคียวของน้องแมงมุมที่ โอ พี ขึ้นเรื่อยๆเลยในเล่มสิบสามเนี่ยน้องแมงมุมก็เอาเคียวมาใช้แล้วก็แม่ง โอ พี หนักกว่าเก่าอีก <laughs> โคตรบั๊กเลยคือมันปลายเปิดมากมันมีอะไรพร้อมจะเซอร์ไพรส์คนอ่านอีกแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับว่าตัวซีซั่นสองเนี่ยไม่ต้องถามแล้วครับว่าจะมาไหมต้องถามว่ามาเมื่อไหร่ดีกว่าเพราะว่าทางต้นสังกัดเนี่ยออกมาเองเลยนะครับว่าจะทำออกมาให้คนต่างประเทศได้ดูก่อนซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าช่องอนิเมะวันเนี่ยของจีนซื้อมาฉายเอเชียอยู่แล้วเราก็จะได้ดูพร้อมกันไปกับด้อมต่างประเทศเลยนะครับแล้วก็ข่าวดีอย่างสุดท้ายครับตัวนิยายเนี่ย ขายไปแล้วสี่ร้อยสามสิบล้านฉบับนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นทั่วโลก worldwide เลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นสี่ร้อยสามสิบฉบับเฉพาะในญี่ปุ่นซึ่งก็ถ้าให้เราลองเอากำไรนิยายนะครับเอาแค่เล่มละยี่สิบบาทเลยอะคูณสี่ร้อยสามสิบล้านเข้าไปเนี่ยโอ้โหตัวเลขนี่มันช่างน่าตกใจเหลือเกินซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับที่ตัวนิยาย <laughs> มันจะกำไรแค่ยี่สิบบาทนะครับแค่เอ่อสัญญานักเขียนเนี่ยค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันก็เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็สำหรับเพื่อนๆที่เออมีข้อมูลจากเว็บโนเวลเนี่ยสามารถเอามาเล่าสู่กันทางได้เลยนะครับมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะเพราะแอดสร้างช่องนี้มาเนี่ยก็เพื่อให้เกิด community เกิดการแลกเปลี่ยนเกิดการพูดคุยของ เอฟ ซี น้องแมงมุมจากทุกสารทิศนะครับเข้ามาก็ขอความกรุณานะครับ ว่า <laughs> คุยกันแบบเออนะแบบเออสุภาพนิดนึงนะครับนะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็แบบ <laughs> นะแบบโอ้โหใส่ไม่ยั้งเลย <laughs> เราต่างก็รักในสิ่งเดียวกันนะครับก็เป็นมิตรกันไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าขนาดน้องแมงมุมเองเนี่ยยังไม่อยากจะสู้กับกิลเลียมากสักเท่าไหร่เลยนะครับ <laughs> สันติเอาไว้ได้ยิ่งดีนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับสวัสดีครับอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะนี่แอดก็เพิ่งฟื้นจากอาการโควิดนะครับเรียกได้ว่าปางตายเลยฮะสาหัสสุดๆก็อย่าลืมใส่แมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตรวจตาอะไรดูให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับรักทุกคนจุ๊บ